สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Call of Duty Advanced Warfare นะครับ <coughs> โอ้ย เอาละจากเหตุการณ์ที่แล้วนะ รถตู้ที่อยู่บนสะพานได้บรรทุกโดรนที่พ่วงกับระเบิดไว้ด้วยนะ ส่งผลให้สะพานพังเสียหายยับเยินนะครับ น็อกซ์นั้นก็ได้ตรวจพบความเคลื่อนไหวของเรือขนสินค้าทั้งสองนะ ทั้งสองลำเลยนะ พบว่าพวกมันกำลังโจมตีกองเรือรบอยู่นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้คอมแม็กเขาก็จะได้ติดต่อกับกีเดียนนะ และมิเชล ว่าให้ลงไปตึงแนวเรือบรรทุกเครื่องบินรบไว้ก่อน <coughs> เดี๋ยวคอมแม็กเขาจะตามไปด้วยนะ
Cormac. We got movement on TRP 3 and 5. Confirmed changes on those cargo ships.
เนี่ยเรือขน สินค้าทั้งสองลำเลย
They're attacking the fleet. It'll be a massacre.
ขนาบข้างไว้เลย
At ease, Lieutenant. How many assets do I still have active in the area?
Scanning. Stand by. Connecting you now.
All signal teams, radio check.
ต้องเรียกหน่วยเซนติเนลทั้งหมดเลยนะ
Solid copy. Descend and hold position at the carrier. I'm en route.
ด่านอามาดะนะครับ ที่ซานฟรานซิสโก แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกานะ วันที่ 15 มิถุนายน 2060 EXO ก็จะเป็น <coughs> EXO ก็จะเป็น Assault นะ มี Boost Jump
Jesus.
คลื่น Sonics แล้วก็ Stim นะ <coughs> เป็นยากระตุ้นนั่นเอง
Atlas is trying to take control of the carrier's weapon systems.
โอเคเดี๋ยวใน
Think you can jammers on those rail guns and buy our technicians some time.
ภารกิจนี้ เราต้องไปติดเครื่อง รบกวนสัญญาณตรงพื้นแม่เหล็กไฟฟ้า แบบรางคู่ขนานนะ
Got enemy troops all over the carrier. They're gonna try to take the ship's bridge.
เพราะทหาร แอตลาสจะเข้าไป ควบคุมระบบอาวุธของเรือบรรทุกเครื่องบินรบ
Let's move.
นะ
We won't let them get away with this.
โอเคไปคุย มันคือเรียวกันนะ
Contact by the tank! Get to the railgun and plant the jammer!
อ้าวเอา MDL ไปนี่ไงระเบิด Headshot อุ้ย หมา อุ้ย เล่นจรวดดีกว่า นี่แน่เอาระเบิด EMP เลย โอเคติดตั้งจุดแรกก่อนเลยแล้วกัน
Mitchell! Plant the jammer!
ตอนแรกติด
Jammer is set.
ตั้งเครื่องรบกวนสัญญาณจุดแรกเรียบร้อยแล้ว
One more to go. Two warbirds coming from the west!
โอ้โหมีออกมาด้วย เครื่องบินขนทหารแอตลาสมา
Atlas choppers inbound. Tangos are fast zipping in.
เดี๋ยวเจอนี่
That warbird has a bead on you. Take cover.
โอ้ ยิงไม่แม่นเลย ไปดีกว่า โอ้ยศัตรูมา อ๋อเดี๋ยวขวานี่ ระเบิดทวีต โอเคไปดีกว่าไป
I see them to the north.
เว้ย จรวดด้วย มาเข้ามา นี่แน่โอ้โดนมีโดนมาด้วย
Get to the railgun and plant the jammer.
Mitchell, plant it now!
โอเค ติดตั้งก่อน อันที่2นะครับ จุดที่2นั่นแหละ เรียบร้อย
That should slow him down. Railguns are secured. We're heading to the bridge.
โอเค หลังจากที่ติดตั้งเครื่องรบกวนสัญญาณครบทั้ง2จุดแล้วนะ เดี๋ยวจุดหมายต่อไปเราก็จะไปที่สะพานเรือนะ
Hold fast, Slippers!
เนี่ย
Four of them by the loading bay!
โอ้ย พวกโดรนมัน
They're all over the goddamn place.
หมายแบบ
Sentinel 01, the carrier's weapon systems are coming back online.
Copy that. Let's go, let's go! Kill your boosters. I don't need anyone breaking their neck.
โอเคให้ปิดเครื่อง boost jump ไปเลยนะ จะได้ไม่ต้องกระโดดโหม่งเพดานนั่นเองโอเค โอ้ย ตรงนี้มีกล่องเทป ถูนะ
We need to get to the bridge.
เติมได้เรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปที่สะพานเรือนั่นเอง ป้าย เข้าไป เข้าไป อุ้ย นี่แน่ โอ้โห คอแม็ก
Son of a bitch.
หมัดซ้ายทะลวงไส้
Power's out. Switch to night vision.
โอเค ตอนนี้ไฟดับอยู่นะ ให้เราเปิด Night Vision นะ
Contact! Clear them out.
Headshot โอ้ย มา น่าจะเป็นในพวกเกาะหนักปะวะ ไม่ค่อยเข้าเลย
This way.
โอเค ทางนี้นะ กดระเบิด <laughs> กด ผิด
Atlas has taken the bridge. Arclight security is being compromised.
โอเค ตอนนี้ทหารแอตลาสได้ยึดสะพานเรือแล้วนะ
They bypassed our jammers.
ระบบรักษาความปลอดภัยอาร์คไลท์ก็กำลังถูกบุกรุกนะ เดี๋ยวพวกมันจะบายพาสเครื่องรบกวนสัญญาณที่เราติดตั้งไว้นะ เปลี่ยนละ กลายเป็นว่ามันเป็นแค่
We have to break through to the other side of the hangar deck!
ถ่วงเวลา เฉยนะ นี่เนี่ยตายยกลำ ตายยกลำ
AST!
เอมิลี่มา ไม่ได้ไม่ได้ต้อง Target Enhancer เท่านั้นนะ เฮ้ย AST มา อ๋อ EMP ไป นี่แน่ดับ เอาตายไหมเออกว่าจะตาย เดี๋ยวเช็คด้านนี้ก่อน โอเคมีกล่อง F2 นะมา
Through the door!
โอเคผ่านประตูนี้ไปนะ
Those cargo ships are tearing up the fleet.
โอเคมีสัญญาณภาพส่งมานะว่า
We just lost another boat.
ฝูงโดรนกำลังทำลายกองเรือรบของเราอยู่นะ
We're almost at the bridge.
เราเพิ่งสูญเสียเรือไปอีกลำหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเราเดินตามไปก็ใกล้จะถึงสะพานเรือแล้วล่ะ เฮ้ยมันกำลังจะปิดนี่ไม่ให้ไปเลย
Up the stairs.
โอเคขึ้นบันไดข้างบนไปนะ นี่โอ้อันนี้ อ่านว่าอะไรวะพีเทคเหรอ ไปพีเทคพีอ่านแล้วอะไรไม่รู้เออ
Lights out.
เอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มึง เอาอีกแล้ว อ๋อ เยอะจริงเลย แสดง
Kingpin, requesting authorization to engage Arclight. Security code Alpha Zulu Tango 997.
Authorization granted, Sentinel 1. Put the hurt on 'em, soldier.
อึดนักมึง
Can't afford to lose another ship.
Copy that.
โอเคไป
Okay, linking in. I need you to target for me, Mitchell. Get on that terminal.
โอเคเดี๋ยวเรา เข้าไปที่ เครื่องควบคุมนะ
Target that cargo ship.
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะใช้ปืนเรลกันยิงใส่เรือขนสินค้านั่นเอง
Hold steady on the cargo ship, Mitchell.
โอ้ โห โอ้ ขอยิงฮอก่อนหมั่นไส้มึง นั่น แหละโอ้
Cargo ship is down.
ลำที่หนึ่ง
Switching to the second ship.
ล่วงไปแล้ว
Hold that target.
นั่นแหละ
Down.
ยิงฮอก่อนยิงใส่ฮอ
Sentinel 01.
ก่อน
All enemy ships accounted for and destroyed. Good work, team.
ใครมีประกันฉันไม่จ่าย
Copy that.
<laughs> เรือล่มทั้งสองลำเลย
Fucking hell. There's no turning back from this.
กลายเป็นว่าตอนนี้นะครับไอรอนส์
What happens next?
ก็ได้สังหารคนบริสุทธิ์หลายพันคนนะในดินแดนสหรัฐนะ
Next.
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปตาม ล่ามันนะครับ
Irons just murdered thousands of innocent people on U.S. soil. Next, we hunt them down. And we bury them.
โอเคครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ